กับสำบายดีสำบายดี เอฟ ซี ทุกคนที่เขามาเบิ่งมาชมช่องป้าเม้า
สบายดีเพิ่นในลูกสบายดีสบายดีพี่น้องเพิ่นสิเอาเสือกันหนาวมาให้อีกสบายดีอวยดีดี
สบายดีผู้อยู่ต่างประเทศอยู่ทุกหมองทุกบอน
อันสบายดีโอ้เก่งคือหยังนี่
มือนี้กะเกียมเนาะพี่น้องเนาะตื่นมายามเช้าๆ
เออน้องเก่งน่ะเห็นบ่นั่นน่ะเออสบายดี เออสบายดีโอ้ยน่ารักดีวะ เออก็สบายดีกันหมด
เจ้ามาแต่เช้าผู้บ่บ่พูด
มาแต่เช้าๆพุ่น เออเบิดกูกูกูคนก็มาแต่เช้าพุ่นเอาสบายดี พี่น้อง
มานั่งยิ้มเผยเผย
ทุกคนเออพร้อมหน้าเฮียงตากันสิมาหยกมาย่อนี่แหล้วมือค่ำมือคูนเพิ่นมือนี่เฮ็ดแล้ว ค่ำคูน
เอาขึ้นก่อนรถเป็นจังได
มันสิเป็นจังได
เอาขึ้นแล้วแหละ
เออ
ไปแล้วเอาขึ้นรถแล้ว
เอาเอาขึ้นโลด คุ้มนี่บ่
ซุ้มกลางหาแล้วก่อน
นี่เด้
ตัวนั้นอันนี้เด้นี่กลาง
เข้าใจเสาหักตัวเสานั่น
ตัวเดนี่เด้นี่
ตัวใดก็ได้คือกันเบิด
ตัวผูกนี่แหละ
เอาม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 าอย่าบอกลูกบานนี่
ออกลูก หด
อ้าวหดลงบ่ หด
เอาบ่พุด
ย้ำลบ
ผู้เฒ่าบ่
ย่อสามคนเลยสำนี่เนาะ
ป้าเธอ
เอานี่เด้อมือคันนั้นดีแล้วมาหด
ว้าวซื้อได้ ลองเบิ่งเครื่องขึ้นได้ผู้เดียวนี่นะ
แล้วน้ำอบน้ำหอม ดีแล้ว
โอ้ยฮักกุยได้เนาะ
น้ำถุง
เด้มาเลย ถือค้อนมาอยู่บ่
หลาเพื่อน
ใช้สร้างค้อนตีเด้
ให้ทำให้คูนขึ้นมาป้า
เจ้าเราตื่นกีตาร์เนี่ยบริแกมาแต่ดึกๆมาถ่าเพิ่นโอ้ย
ขออภัยขออภัย เกลือนั่งเกลือเป็ดล่างอ่างป่า
หดแล้ว
บ่บอยหดแล้ว
ยัง
ให้บ่บอยให้ตะกลมให้ตะผุดหดแน่
ช่องหาช่องหายังสอน
พอคิงน่ะ
เขาก็ไปหด
บ่อยากเห็นก็ได้
มันจังสิมันสิแก่นสิเก่งแน่
หดแล้วพอคิงหดแล้ว
หดละบ่
เออหดแล้ว
ใช่อันนั้นน่ะ
เออ
หดทบหดแล้วหดแต่หด
<laughs>
พดก็คือบ่มีเนาะใส่
แล้ว
ช่องหาบ่เห็น
ใส่แล้วงอน่ะ
เออ
อีพันบ่ให้ใส่
เอาแล้วเนี่ย
บ่มาใส่
เอาคือบ่ใส่
กูโจกใส่เลยอีพันบ่ให้ใส่ขะลำมาสั่น
เอาเด้สอง
เอา โอ้
เออ
ยมาแล้วข้ามคูนข้ามคูนแล้วป้าโธ่เอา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 
คำคูณคำคูณ
เฮ้ย
ข้ามคูนแท้ มือนี่เอาเอา
ไม่ไม่เลย
ข้ามคูนข้ามคูนแล้วบ้านนี่ป้า
ไม่คัด ใส่ แล่นเข่าเด้อหามแล่นนี้
มีสอนมีไส้ผุนเอาเงินเอาทอง
เอาไม้มาพวก
ไปไปตะบอย
บอกว่าไม้นี่
ก็ไปเอาไม้มา
ใช่แต่มันต่ำอันนี้นะ
ครับมีคูณแท้ๆวะ
คำคูณนู้นขึ้น
เนอะคำคูณนู้นขึ้นแล้วป้าโทพูนมีสอนมีไส้ได้เงินได้ทองมาป้าทิ้ง
ตัดยังสิเบิ้ลเล็กขึ้นอยู่
นี่นี่นี่มีเงินมีทองมาแล้วเอานี่นี่ตะปูนี่
เจ้าของเพิ่นบ่มักอันนั้นบ่มักสูง
เกี่ยวแล้วเนาะ กลางและเกี่ยว มันที่พานเด้
เงินไหลนองทองไหลเข่าโฮมเจ้าอยู่
ป้าเจ้า
<laughs> โฮมเจ้าอยู่คุยาม
ตีตะปูก่อนตี
ผู้มาเฮ็ดก็โฮมคือกันเด้อ
แมนแมน
มีแห้งคือกัน
ผู้มาซอยเหือซอยแห้งก็ให้ร่ำให้รวยให้อยู่ดีมีแห้งคือกัน
มาค่ะขึ้นแล้วเขาให้ไปหาเงินหาทองก็ให้ได้เงินมาเฮ็ดเทือนเฮ็ดซ่าน
โดย
เขียนใส่ดอกอันนี้นะ
เบิ่งหาเหรียญหา
มันนึ่งไปทางใดอันนี้นะ
ฮะ เหรียญหามีจะคุ้มนี่นะ
เกี่ยวเลยเลย ตีไม้นะ ตอกที่ไม้นี่รับนี่ทางนั้นนี่ไม้ มันนึ่งไปทางใดนี่นะ ลงใต้ ได้คำทางใต้ ใต้แค่คือเจ้า เปิดฟ้าในใส่ เพ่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 
อืม บ่ได้ถือค้อนบ่สร้างนะ ถือค้อน ถือค้อนสองสามอันที่มันจะปกเปกปกเปกซอยกันจังไว้ ปฏิค้อนอันเดียวนะคนเป็นชาว
นี่ใส่คางนี่คุณน้อย นี่คาง
สร้างสร้างโฟคิงเอ้ย เล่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 อยู่
จับได้กินหรอ ฮะ จันจัน บ่ฟ้ามันดอกอันนี้นะ
ตีจ่ายไว้บ่แล้วจังเสียนก็ได้
ได้ไว้กยาแล้วนะ
เอาเสาแหกเสาควันพี่น้องเสากลางขึ้นแล้วเนาะ ขึ้นเป็นที่เรียบร้อย
สองแล้ว
เสาที่สอง เบิ่งเด้อย่างย่านเตะหัวเสาน่ะมิตรเล็ก
เฮ้ยดอกมีติดแข็ง เอาตอกตอก ตอกตอกก่อน ว่าคันมีกระสอบนะมันกระสอบ
เสาที่สาม
ใช่แหละต้นน้อยต้น เออ เตโลดเตโลดจะเป็นยัง
เอามาไม่มาไม่มา
บ่บอยบ่ได้ถือบันไดมานำเนาะ
หรือมันได้เห็นหยัง
ให้ปะตอกสูงมันจะง่าย
บ่บ่ได้อันนั้นดอก
บ่
ต่ำอยู่ เออต้นน้อยนะมาเขานี้ต้น
ต้นไม้อยู่ด้านหลัง เสาบ่สหนาบ่ซ้ำกัน
มันมีสามต้นบ่เป็นหยังดอก
<laughs> บ่เป็นหยังดอก
กันเฮาสิใส่กลางมันสิหายาก
เพิ่นเฮงมักแต่แนวนี้แหละ โอเคน่ะ
แนวนี้มันก็สิเป็นอีหยังเด้
แม่นนั่นแล้วอันเพิ่นมักน้อยๆพี่ได้มันจะงาม
แม่นมันบ่ได้งามเด้
<laughs> แม่น
กันเสาน้อยนะ
อ่ะเสาที่สี่เนาะ เสาที่สี่เอาขึ้นเหียบห้อยเนาะพี่น้องเนาะ สายพานเขาก็เอามาอยู่ได้ หมอเอาออกไอ้แอ้หมอนะ เก็บออกเก็บออก เสาที่หก เสาที่หาพี่น้องว่าพิษ <laughs> พอแพงมาแล้ว
ซื้อเนื้อมาพี่น้อง
จ้า เอาเข่าตู้แล้ว อืมอืม เอาเสาที่หก ถ่ายนะแม่แพงคนหลายอยู่ พี่น้องชาวบ้านเฮาก็มาซอยหลายขู่หลายคนเนาะพี่น้องเนาะหาเหือหาแห้งในมือนี้เป็นมือ สันวันดี ขอให้มีสุขมีลาภขอให้เจริญรุ่งเรือง ให้ร่ำให้รวยให้อยู่ดีมีแห้งเนาะอยู่เย็นเป็นสุขทั้งผู้มาซอย แล้วก็ เจ้าของเฮือนน้ำเนาะ ทำละทำงานอยู่ไทยก็ขอให้สุขให้มานเนาะสิได้มีเงินมีคำมาเฮ็ดให้มันแล้ว ถ้ามีผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นเมตตากรุณาจากซอยเรือทางเฮาก็ยินดีเป็นสะพานบุญให้เนาะทั้งป้าเม้าทั้ง ทีมงานเบาแพงสาวแพงก็ยินดีเนาะบ่ว่าจะมาทั้งสองทางได้ก็ยินดีต้อนรับเด้อ มื้อนี้อาหารน่ะ กะกะเกียมน่ะเนาะแบ่งกันคือกล่าวไปแล้วนั่นแต่คลิปก่อนแต่คลิปนี้ก็เป็นคลิปย่อเสาขึ้นเนาะยกเสาขึ้น ก็ขอให้ค้ำให้คูณ ขอให้มีแต่ความห่มเย็นเป็นสุข ความมั่นคงถาวรมั่นคงทนงแก่น ร่ำรวยร่ำรวยเบิดสุขุสุคนทั้งผู้มาซอยเนาะ แล้วก็พี่น้อง เอฟ ซี ผู้ที่เขามาเบิ่งมาส้มก็ขอ จงแสดงความยินดี พร้อมพำกันเนาะขอให้มีแต่ความจบความงามความสุขความเจริญ พ่อใหญ่แม่ใหญ่ พ่อใหญ่พ่อใหญ่แม่ใหญ่นะมานั่งเบิ่งลูกเบิ่งหลาน โดยมามาสีนำ มาสีนำ พ่อใหญ่ก็มาเบิ่ง
นี่เบิดสุกูสุก้นแหละลูกหลาน
โดยมาเบิ่งน้ำลูกน้ำหลานตัวได้จบบ่จบ เพิ่นมาแนะนำแต่เช้าเช้าผู้ป้าเมาบ่ทันมา <laughs> มั่วตั้งแต่อ้อมหัวตาล <laughs> เอออ้อมหัวตาลใส่แมงกินนู่นเฮ็ดปวกผู้ได้
เอาขึ้นแล้วเอาลงมาอีกก็ได้
บ่เป็นหยังเฮาเอาลงเฮาบ่ได้เอา
บ่เป็นหยังอะ
ไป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 เลย ว้าเมียงซี่อยู่โอ้ย
เอา
ยังยัง
ถึกหวานนี่ <laughs> เออ
เราบ่ทันได้เข้าป่า เจ้าคือบ่มา
เหยียบเหยียบเหยียบแทนมันนะ
เอาเลยไม่เท่าเลย มันบ่มีแน่นอน
นี่ตัวนี้ถึกบาทนี่เด้มันหันถึกแหละ ปากมันออกอันนี้คือ เออปากมันบ่ถือ สิหันทางใดมันก็บ่ถือ
สีพันกีบสีแดง มันเป็น
เอาเอาเอานะแม่เอานะแม่ หมื่นมากหินน่ะจับซอยกันหลายๆ
ข้ามข้าม
โดยข้ามคูนข้ามคูน
นอนรับก็ให้ได้พันแต่ว่าได้เงินล้านตื่นมาจะก่อน มาผัดบ่มีหยัง โอ้ยมีเลยเห็นว่าเขาเฮ็ดมือนี่เจ็ดเจ็ด
มันก็เงียงแห้งแค่นี้นะ
อาหารไทยมันเพียง
มันเข้านะไม่เข้า
เจ็ดเจ็ด
โมเมนต์มากี่หินลงคุ้มติ
กลมเฮ็ดได้น่ะ
เอาเลยเอาหลีมาใส่นะค่ำมันนี่นะ
หยุดก่อน
อีหยังข้ามคุ้มมัน
เมื่อเมื่อเมื่อเอานี่ออก
จับดีๆเด้อไม่นะ
จับซอยกันเด้อ
มาให้เต้นเฮานี่บ่ เห็นว่าเป็นลุงก็ได้
เฮ้อ
เหยียบเรื่องอื่นบ่เหยียบเหยียบเกิบเจ้าพี่ไว้เฮ้ย
ลุงลุงเสี่ยว
ลุงบ่แม่นบ่แม่นตาตุ่มมันอีหยังโอบบ่ตาตุ่มพื้นมันน่ะ
เจ็ดเจ็ด เขาเฮ็ดเจ็ดเจ็ด
ว่ามันนี้จะออกสามเจ็ด
ลุงลุงนุกเลยตัวละล้านบาท
หน้าเนี่ย
กินข้าวกินน้ำได้ลุงเลย
เอาขึ้นแล้วล่ะก็อย่าพาวเมื่อเด้อกินข้าวกินน้ำก่อนเด้อจังเมื่อ
คนเด้อคำหนึ่งสอง
ขอบมกขอบใจหลายๆ
อย่าไปเอาแล้วเดี๋ยวนี้ยังมันมา
ขึ้นแล้วเฮียบห้อย
เอาเสือสิบสิบสองตัว
ไป
ตัวหนึ่งมาบ่ได้มันเมา
หนางแล้วมาเอาอ่ะ
โพดโพยังวะ จนเขาไปนำบ่
สิบเอ็ดแต่ว่า
บ่เลยสิบสอง มันมา
สิบสี่เสา เพื่อนนี่สิบสี่เสาเอาขึ้นทางเบิด
มันแคบบ่บ่ใส่เอากลาง
โต เพื่อนที่มาเช้าเนาะ
เอาขึ้นแล้วเป็นที่เหียบห้อยเนาะพี่น้องเนาะ ทั้งหมดกับสิบสี่ต้นเสาเนาะสิบสี่ต้น เจ้าของเพิ่นเห็นคือสิดีใจอยู่หุ่มหุ่มอยู่เนาะมื้อนี้เป็น มือเอาเสาคืนเลิกละเลิกเลิกงาม เลิกงามยามดีโอ้ยลิ้นพันกัน เป็นยังคือลายเสาเพราะว่าเฮือนนี่เฮา หากำลังเหือแห้งมาโยกเสาและเฮาอยากให้มันขึ้นพร้อมกันเนาะก็เลยเอาขึ้นพร้อมกันที่จริงมันมีระเบียงทางหน้าเนาะโตเฮือนนี่สิมีตั้งแต่ สามห้องห้องที่สี่นะคือเป็นระเบียง ระเบียงนั่งเล่นหรือว่า ผักเศร้าอะไรเนาะทางหน้าเฮือนพอเนาะมันก็เลย ลายเสาแน่เบิ่งก็คือใหญ่แล้วพี่น้องคือใหญ่ เอาคลิปนี้ป้าเมาก็จะขอจบเพียงสำนี้ก่อนเนาะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ส่องป้าเมาหน่อยเด้อ เป็นกำลังใจให้สวดสวดแน่เนาะพี่น้องเนาะ เพื่อสิได้ทำคลิปต่อๆไป คลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีเด้อพอกันคลิปหนาเนาะ กับสำบายดีสำบายดี เอฟ ซี ทุกคนที่เขามาเบิ่งมาส่งส่องป้าเมา
สบายดีเพิ่นในลูกสบายดีสบายดีพี่น้องเพิ่นสิเอาเสือกันหนาวมาให้อีกสบายดีอวยดีดี
สบายดีผู้อยู่ต่างประเทศอยู่ทุกหมองทุกบอน
อันสบายดีโอ้เก่งคือหยังนี่
มือนี้กะเกียมเนาะพี่น้องเนาะตื่นมายามเช้าๆ
เออน้องเพ่นน่ะเน้นบ่นั่นน่ะ เออสบายดี เออสบายดีโอ้ยน่ารักดีวะ เออก็สบายดีไอ้มด
เจ้ามาแต่เช้าผู้บ่บ่พูด
มาแต่เช้าๆพุ่น เออบดกูกูกูคนก็มาแต่เช้าพุ่นเอาสบายดี พี่น้อง
มานั่งยิ้มเผยเผย
ทุกคนเออพร้อมหน้าเฮียงตากันสิมาหยกมาย่อนี่แหล้วมือค่ำมือคูนเพิ่นมือนี่เฮ็ดแล้ว ค่ำคูน
เอาขึ้นก่อนรถเป็นจังได
มันสิเป็นจังได
เอาขึ้นแล้วแหละ
เออ
ไปแล้วเอาขึ้นรถแล้ว
เอาเอาขึ้นโลด คุ้มนี่บอก
ชุมกลางหาแล้วก่อน
จะเช้าได้เป็นซุ้มกลาง
นี่เลย
ตัวนั้นอันนี้เด้นี่กลาง
เข้าใจเช้าหากตัวเช้านั้น
ตัวเดนี่เด้นี่
ตัวใดก็ได้คือกันเบิด
ตัวผูกนี่แหละ
เอาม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 าอย่าบอกลูกบานนี่
ออกลูก หด
อ้าวหดลงบ่ หด
เอาบ่พุด ผู้เฒ่าบ่
ย่อสามคนเลยซ้ำนี่
ป้าเธอ
เออมือคันนั้นดีแล้วมาหด
ว้าวซื้อได้ ลองเบิ่งเครื่องขึ้นได้ผู้เดียวนี่นะ
แล้วน้ำอบน้ำหอม ดีแล้ว
โอ้ยฮักกุยได้เนาะ
เด้มาเลย ถือค้อนมาอยู่บ่ ใช้สร้างค้อนตีเด้
เจ้าเราตื่นตาเนี่ยบริแกมาแต่ดึกๆมาถ่าเพิ่นโอ้ย
ขออภัยขออภัย
สามมือ
เกลือนั่งเกลือเป็ดล่างอ่างป่า
<laughs>
หดแล้ว
บ่บอยหดแล้ว
ยัง
ให้บ่บอยให้ตะกลมให้ตะผุดหดแน่
ช่องหาช่องหาในช่อน
พอคิงน่ะ
เขาก็ไปหด
บ่อยากเห็นก็ได้
มันจังสิมันสิแก่นสิเก่งแน่
หดแล้วพ่อคิงหดแล้ว
หดละบ่
เออหดแล้ว
ใช่อันนั้นน่ะ
เออ
หดพ่อแม่ก็หดแล้วหดแต่หึง
<laughs>
โพดก็คือบ่มีนะใส่
แล้ว
ช่องหาบ่เห็น
ใส่แล้วงอน่ะ
เออ
อีพันบ่ให้ใส่
เอาแล้วเนี่ย
บ่มาใส่
เอาคือบ่ใส่
กูโจกใส่เลยอีพันบ่ให้ใส่ขะลำมาสั่น
เอาเร็ว
เอา โอ้
เออ
ยมาแล้วข้ามคูณข้ามคูณแล้วป้าโธ่เอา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 
คำคูณคำคูณ
เดิน
ข้ามคูณแล้วมือนี่เอาเอา
เลยเลยเลย
ข้ามคูณข้ามคูณแล้วบานนี่ป้า
แล่นเข่าเด้อหามแล่นนี้
มีสอนมีไส้ผูกเอาเงินเอาทอง
เอาไม้มาพวกเอาไม้มา ไปไปเอาไม้นี่
ไป ก็ไปเอาไม้มา
ใช่แต่มันต่ำอันนี้นะ
โอ้ไป
ครับ
<laughs>
หลายคน
มีคูณแท้ๆวะ
เอาเสียบเสียบขึ้น
คำคูณนู้นขึ้น
เนอคำคูณนู้นขึ้นแล้วป้าโทพูดมีสอนมีไส้มีเงินได้ทองมาป้าทิ้ง
ตัดยังสิเบิ้ลเล็กขึ้นอยู่
ดีดีดีมีเงินมีทองมาแล้วเอานี่นี่ตะปูนี่
เจ้าของเพิ่นบ่มักอันนั้นบ่มักสูง
เงินไหลนองทองไหลเข่าโฮมเจ้าอยู่ปูน
ป้าโต
<laughs> โฮมเจ้าอยู่คุยาม
เนี่ยตีตะปูก่อนตี
ผู้มาเฮ็ดก็โฮมคือกันเด้อ
แมนแมน
มีแห้งคือกัน
ผู้มาซอยเหือซอยแห้งก็ให้ร่ำให้รวยให้อยู่ดีมีแห้งคือกัน
มาค่ะขึ้นแล้วเขา
โดย
หาเงินหาทองก็ให้ได้เงินมาให้เพื่อนเห็ดซ่าน
เปลี่ยนใส่ดอกอันนี้นะ
โอ้ยเบิ่งกันเรียนหา
มันนึ่งไปทางใดอันนี้นะ
ฮะ เรียนหามีจะคุ้มนี่นะ
เกี่ยวเลยเลยดีไหมนะ ตอกนี่ไม้นี่รับนี่ทางหลังนี่ไม้นี่ มันนึ่งไปทางใดนี่นะ ลงใต้ ทำทางใต้
ใช่ค่ะ
เจ้า ฟ้าในใส่
อืม บ่ได้ถือค้อนบ่สร้างนะ
ที่ที่อยากใส่
ถือค้อน ถือค้อนสองสามอันที่มันจะปกเปกปกเปกซอยกันจังไว้ ปฏิค้อนอันเดียวนะคนเป็นชาว
ที่ใส่กลางนี่คุณน้อย นี่กลาง
สร้างสร้างพวกคิงเอ้ย เล่อเล่อเล่เล่อยู่
จับได้กินแบบ
นะ บ่ฟ้าเห็ดมันดอกอันนี้ฮะ
ตีจ่ายไว้บ่แล้วจังเสียนก็ได้
เอาเขา
เอาเสาแหกเสาควันพี่น้องเสากลางขึ้นแล้วเนาะ ขึ้นเป็นที่เรียบร้อย
เออกระสอบไล่ไข่น่ะใต้ถิ่มลงลง
เสาที่สอง เบิ่งเด้อย่างย่านเตะหัวเสาน่ะมิตรเล็ก
ว่าคันมีกระสอบนะมันก็
เสาที่สาม
ใช่แหละต้นน้อยต้นหนึ่ง เออนี่ เตะโลดเตะโลดจะเป็นอีหยัง
เอามาใหม่มาใหม่มา
บ่บอยบ่ได้ถือบันไดมานำเนาะ
ถือมันได้เห็นหยัง
ให้ปตอกสูงมันจะง่าย
บ่บ่ได้อันนั้นดอก
บ่
ต่ำเลย เออต้นน้อยนะมาเอาเขานี้ต้นนี้
ต้นน้อยอยู่ด้านหลัง เสาบ่หนาบ่ซ้ำกัน
มันมีสามต้นบ่เป็นหยังดอก
<laughs> บ่เป็นหยังดอก
กันเอาสิใส่กลางมันสิหายาก
เพิ่นแฮงมักแต่แนวนี้แหละ โอเคน่ะ
แนวนี้มันบ่ได้เป็นอีหยังเด้
แม่นน่ะแล้วอันเพิ่นมักน้อยๆพี่ได้มันจะงาม
แม่นมันบ่ได้งำเด้
<laughs> แม่น
กันชาวน้อยนะ
อ่ะเสาที่สี่เนาะ เสาที่สี่เอาขึ้นเหียบห้อยเนาะพี่น้องเนาะ สายพานเขาก็เอามาอยู่ได้ หมอเอาออกไอ้แอ้หมอนะ เก็บออกเก็บออก เสาที่หก เสาที่หาพี่น้องว่าพิษ <laughs>
ไม่นะตอกตะปูแล้วแล้วนะ เบา
ปอแพงมาแล้ว
ซื้อเนื้อมาพี่น้อง
จ้า เอาเข้าตู้แล้ว อืมอืม เอาเสาที่หก ถ่ายนะแม่แพงคนหลายอยู่ พี่น้องชาวบ้านเฮาก็มาซอยหลายคู่หลายคนเนาะพี่น้องเนาะหาเหือหาแห้งในมื้อนี้เป็นมื้อ สันวันดี ขอให้มีสุขมีลาภขอให้เจริญรุ่งเรือง ให้ร่ำให้รวยให้อยู่ดีมีแห้งเนาะอยู่เย็นเป็นสุขทั้งผู้มาซอย แล้วก็ เจ้าของเฮือนน้ำเนาะ ทำละทำงานอยู่ไทยก็ขอให้สุขให้มานเนาะสิได้มีเงินมีคำมาเฮ็ดให้มันแล้ว ถ้ามีผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นเมตตากรุณาจากซอยเรือทางเฮาก็ยินดีเป็นสะพานบุญให้เนาะทั้งป้าเม้าทั้ง ทีมงานบ่าวแพงสาวแพงก็ยินดีเนาะบ่ว่าจะมาทั้งสองทางได้ก็ยินดีต้อนรับเด้อ มื้อนี้อาหารน่ะ กะกะเกียมน่ะเนาะแบ่งกันคือกล่าวไปแล้วนั่นแต่คลิปก่อนแต่คลิปนี้ก็เป็นคลิปย่อเสาขึ้นเนาะยกเสาขึ้น ก็ขอให้ค้ำให้คูณ ขอให้มีแต่ความห่มเย็นเป็นสุข ความมั่นคงถาวรมั่นคงทนงแก่น ร่ำรวยร่ำรวยเบิดสุขุสุคนทั้งผู้มาซอยเนาะ แล้วก็พี่น้อง เอฟ ซี ผู้ที่เขามาเบิ่งมาส้มก็ขอ จงแสดงความยินดี พร้อมพำกันเนาะขอให้มีแต่ความจบความงามความสุขความเจริญ พ่อใหญ่แม่ใหญ่ พ่อใหญ่พ่อใหญ่แม่ใหญ่นะมานั่งเบิ่งลูกเบิ่งหลาน โดยมามาสี่นำ มาสี่นำ พ่อใหญ่ก็มาเบิ่ง
นี่เบิดสุผู้สุคนแหละลูกหลาน
โดยมาเบิ่งน้ำลูกน้ำหลานตัวได้จบบ่จบ เพิ่นมาแนะนำแต่เช้าเช้าผู้ป้าเมาบ่ทันมา <laughs> มัวตั้งแต่อ้อมหัวตาล <laughs> เอออ้อมหัวตาลใส่แมงกินนู่นเฮ็ดปวกผู้ได้
เอาคืนแล้วเอาลงมาอีกก็ได้
เป็นหยังเฮาเอาลงแล้วเฮาบ่ได้เอา
บ่เป็นหยังอ่ะ
ไปไปไปเลย
ว้าเมียงซี่อยู่โอ้ย
อ้าว
ยังยัง
ถึกหวานนี่ <laughs> เออ
เราบ่ทันได้เข้าป่า เจ้าคือบ่มา
เหยียบเหยียบเหยียบแทนมันนะ
ไปเลยไม่เท่านะ มันบ่มีแนว
นี่ตัวนี้ถึกบาทนี่เด้มันหันถึกแหละ ปากมันออกอันนี้ขึ้น เออปากมันบ่ถือ
ปวดร้ายไปไหนเหล่า
สิหันทางใดมันก็บ่ถือ
สิบพันกีบสีแดงนะ มันเป็นครับ
เอาเอาเอานะแม่เอานะแม่ หมื่นมากหินน่ะจับซอยกันหลายๆ
เอาไปเรื่องหาอยู่แล้ว
ผู้มันย่อก็คำคูณด้วยกันเด้อ
โดยคำคูณคำคูณ
นอนรับก็ให้ได้พันแต่ว่าได้เงินล้านตื่นมาถึงก่อย
ตื่นมาผัดบ่มีหยัง
โอ้ยมีเลยเว้นว่าเขาเฮ็ดมือนี่เจ็ดเจ็ด
มันก็เงียงแห้งแค่อันนี้นะ
อาหารแข็งเพียง
มันบ่เข้านะไม่บ่เข้า
เจ็ดเจ็ดเต็ม
โมเมนต์มักกี้หินลงคุ้มติ
ไม่โต๊ะมาใส่หัวเนี่ยนะ ทำบ่ได้แพ้นะ
กลมเฮ็ดได้เลย
เอาหลีมาใส่
ยังค่ำมันนี่นะ
หยุดก่อน
อีหยังคำคุ้มมัน
เมื่อเมื่อเมื่อเอานี่ออก
จับดีๆเด้อไม้นั่น
เออ
จับซอยกันเด้อ
มาซะมาหาแต่เฮานี่บ่เห็นว่าเป็นลุงก็ได้
เฮ้อ
เหยียบเรื่องอื่นก็บ่เหยียบเหยียบเกิบเจ้าพี่ไว้เว้ย
ลุงลุงเสี่ยว
ลุงบ่แม่นบ่แม่นตาตุ่มมันอีหยังโอบบ่ตาตุ่มพื้นมันน่ะ
เลขยังเจ็ดเจ็ด เจ็ดเจ็ด เขาเฮ็ดเจ็ดเจ็ด
ว่ามื้อนี้สิออกสามเจ็ดเลย
ลุงลุงนุกเลยเท่าไรล้านปลายของเขา
ปีหน้าเนี่ยเดี๋ยวมันตัดมือ
ตากินข้าวกินน้ำได้ลุงเลย
เอาขึ้นแล้วล่ะก็อย่าพาวเมื่อเด้อกินข้าวกินน้ำก่อนเด้อจังเมื่อ
คนเด้อคำหนึ่งสอง
ขอบมกขอบใจหลายๆ
อย่าไปเอาแล้วเดี๋ยวนี้ยัง
ขึ้นแล้วเฮียบห้อย
เอาเสือสิบสองตัว
ไป
ตัวหนึ่งมาบ่ได้
โพดโพยังวะ จนเขาไปนำบ่
สิบเอ็ดตัว
บ่เลยสิบสอง มันมา
สิบสี่เสา เพื่อนนี่สิบสี่เสาเอาขึ้นทางเบิด
มันแคบบ่บ่ใส่เข้าไป
โต เงินที่มาเสาเนาะ
เอาขึ้นแล้วเป็นที่เหียบห้อยเนาะพี่น้องเนาะ ทั้งหมดกับสิบสี่ต้นเสาเนาะสิบสี่ต้น เจ้าของเพิ่นเห็นคือสิดีใจอยู่หุ่มหุ่มอยู่เนาะเมื่อนี่เป็น มือเอาเสาคืนเลิกละเลิกเลิกงาม เลิกงามยามดีโอ้ยลิ้นพันกัน เป็นยังคือลายเสาเพราะว่าเฮือนนี่เฮา หากำลังเหือแห้งมาหยกเสาและเฮาอยากให้มันขึ้นพร้อมกันเนาะก็เลยเอาขึ้นพร้อมกันที่จริงมันมีระเบียงทางหน้าเนาะโตเฮือนนี่สิมีตั้งแต่ สามห้องห้องที่สี่นะคือเป็นระเบียง ระเบียงนั่งเล่นหรือว่า ผักเศร้าอะไรเนาะทางหน้าเฮือนพอเนาะมันก็เลย ลายเสาแน่เบิ่งก็คือใหญ่แล้วพี่น้องคือใหญ่ เอาคลิปนี้ป้าเมาก็จะขอจบเพียงสำนี้ก่อนเนาะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ส่องป้าเมาหน่อยเด้อ เป็นกำลังใจให้สวดสวดแน่เนาะพี่น้องเนาะ เพื่อสิได้ทำคลิปต่อๆไป คลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีเด้อพบกันคลิปหน้าเนาะ